ช่างเป็นวันที่สวยงาม สวยงามจริงๆ อืม เรื่องจักรยานเลย จักรยานนะ เออ เห็นไหมเห็นไหม เป็นจักรยาน มันสวยนะเว้ยผมว่าสวยนะ คลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกแค่อยากถ่ายเฉย ใช่ไหม อ๋อ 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 ร้อยหนึ่งนาที ไม่มีคลิปลงละ นะครับไม่มีคลิปลง โอเคบ๊ายบายนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่อยากถ่ายเฉยบ๊ายบาย